สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ งวดนี้มาแน่ เลขทะเบียนรถบิ๊กตู่พาครม.มาเยือนเมืองอุบล เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมเวลา 8 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางถึงท่าอากาศยานกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีได้ลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการพลังงานทดแทนและศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ โคกหนองนา ณ วัดป่าศรีแสงธรรม ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมนมัสการพระปัญญาวชิระโมลี จากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมระบบสมาร์ทกริดศรีแสงธรรม ERC Sandbox และการจัดการศึกษาแบบไตรสิกขาของโรงเรียนศรีแสงธรรม การจัดการ ระบบการจัดการน้ำของจังหวัดอุบลราชธานี และการใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้า โดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกับพลังน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งนี้คนอุบลราชธานีไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถตู้ของนายกรัฐมนตรี ที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจ โดยเลขทะเบียนนั้นก็คือกไก่ชชิง 1111 นั่นเอง ซึ่งคาดว่าเป็นอีกหนึ่งเลขในดวงใจของคนหลายคนที่เกรงว่าจะออกผลในสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้ และคอหวยอย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิก .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ